สวยงามมากเลยค่ะ ก็คลิปนี้ก็พยายามทำให้ได้ครบนะคะเพื่อนๆว่าปีนี้แม่พิมพ์จะได้ถึงกี่วัดนะคะ ทุกสถาน รวม9ลูกสุขใสนิมิตลูกทิศบูรพาให้ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏไกลลูกนิมิต ลูกทิศอัคนีขอให้ ปิดนิมิต อุโบสถทศพล เริ่มลูกต้นกลางโบสถ์ โชตกา วัดนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆปกติงานฝังลูกนิมิต ที่วัดไหนๆก็จะมีสีมา เกิดชาติหน้าอย่ารู้เข็น ได้เป็นใหญ่รูปวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขา ปิดนิคนแม่พิมพ์พาเพื่อนๆทุกคนมางานทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ แม่พิมพ์จะพาทุกคน ท่อง ทุกสถาน รวม9ลูกสุขใสร้อน นะคะวัดนี้ติดแอร์เย็นสบายไม่ลำบากผู้มาทำบุญไปเรื่อยๆนะคะว่าทางวัดเขาทำสวยงามมากค่ะร้อน นะคะวัดนี้ติดแอร์เย็นสบายไม่ลำบากผู้มาทำบุญ ทุกสถาน รวม9ลูกสุขใสสมบัติวัฒนา ปิดนิมิตลูกทิศหรดีขอให้ ชีวีมั่นชันษา ตาสาธุการ ท่ามกลางงานบุญพิธีผูกแล้วก็จะต่อไปด้วย แต่ละวัด ขึ้นอยู่กับว่าตรงไหนไกลตรงไหนใกล้แม่พิมพ์ก็จะพยายามลูกนิมิต จะเวียนรอบโบสถ์นะคะ แต่วัดนี้ ลูกนิมิต ท่านเจ้าอาวาสทำค่ะ รอบๆก็จะมีมหรสพมีดนตรีนะคะแต่ว่าแม่พิมพ์ไม่ได้อยู่นานค่ะแม่พิมพ์ก็ได้เริ่มทำบุญฝังลูกนิมิต วันนี้เป็นวันแรกนะคะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่พิมพ์นะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคนแม่พิมพ์พาเพื่อนๆทุกคนมางานทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ แม่พิมพ์จะพาทุกคน ท่อง วัดนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆปกติงานฝังลูกนิมิต ที่วัดไหนๆก็จะมี วัดนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆปกติงานฝังลูกนิมิต ที่วัดไหนๆก็จะมีลูกนิมิต จะเวียนรอบโบสถ์นะคะ แต่วัดนี้ ลูกนิมิต ท่านเจ้าอาวาสทำ กลัวยุงกัดน้องน้ำมนต์ด้วยค่ะ แม่พิมพ์ก็ไม่ค่อยชอบเสียงดังมากเท่าไหร่ด้วยนะคะ ก็ทำบุญเสร็จก็กลับบ้านนะคะ ตาสาธุการ ท่ามกลางงานบุญพิธีผูกแล้วก็จะต่อไปด้วย แต่ละวัด ขึ้นอยู่กับว่าตรงไหนไกลตรงไหนใกล้แม่พิมพ์ก็จะพยายามพรุ่งนี้ก็จะมี แถวกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าแม่พิมพ์จะได้ไปไหมพรุ่งนี้ ก็เรื่องรีบกลับบ้านนะคะ เพราะว่าแม่พิมพ์ไม่ค่อยได้เที่ยวช่วงกลางคืนนานเท่าไหร่เพราะว่าใจเบิกบานกว่าจะถึง ซึ่งนิพพาน เมื่อนั้นเทิน สาธุสาธุ ขอให้ทุกคนรับเอาผลบุญจากที่แม่พิมพ์ทำไปนี้ด้วยกันทั้งหมดทุกคนนะคะ โดย ได้สมใจปอง ทิศ ปิดนิมิตทิศพายัพดับทุกโศก นิ ราชใจเบิกบานกว่าจะถึง ซึ่งนิพพาน เมื่อนั้นเทิน สาธุสาธุค่ะ รอบๆก็จะมีมหรสพมีดนตรีนะคะแต่ว่าแม่พิมพ์ไม่ได้อยู่นานค่ะสีมา เกิดชาติหน้าอย่ารู้เข็น ได้เป็นใหญ่รูปวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขา ปิดภาพรวมของวัดนะคะสวยงามมากค่ะ บางที่แม่พิมพ์อาจจะบรรยายไม่หมดนะคะ เพื่อนๆร้อน นะคะวัดนี้ติดแอร์เย็นสบายไม่ลำบากผู้มาทำบุญนี่ก็สวยงามมากมีไฟ ค่ะเพื่อนๆรับเอาผลบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ร้อน นะคะวัดนี้ติดแอร์เย็นสบายไม่ลำบากผู้มาทำบุญไปเรื่อยๆนะคะว่าทางวัดเขาทำสวยงามมากค่ะ วัดนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆปกติงานฝังลูกนิมิต ที่วัดไหนๆก็จะมีถ้าไม่ไปแม่พิมพ์ก็จะเริ่มเป็นเสาร์หน้าอาทิตย์หน้านะคะหลังตรุษจีนค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆดูรับชมภาพ ใจเบิกบานกว่าจะถึง ซึ่งนิพพาน เมื่อนั้นเทิน สาธุสาพรุ่งนี้ก็จะมี แถวกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าแม่พิมพ์จะได้ไปไหมพรุ่งนี้ วัดนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆปกติงานฝังลูกนิมิต ที่วัดไหนๆก็จะมีขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่พิมพ์นะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ สวยงามมากเลยค่ะ ก็คลิปนี้ก็ วัดนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆปกติงานฝังลูกนิมิต ที่วัดไหนๆก็จะมีขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่พิมพ์นะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ นะโมก่อนนะคะแล้วก็บท ท่องบทสวดนะคะ ปิดลูกนิมิตลูกที่หนึ่งนะคะไปเรื่อยๆนะคะว่าทางวัดเขาทำสวยงามมากค่ะสีมา เกิดชาติหน้าอย่ารู้เข็น ได้เป็นใหญ่รูปวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขา ปิดนี่ก็สวยงามมากมีไฟ ค่ะเพื่อนๆรับผลบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ร้อน นะคะวัดนี้ติดแอร์เย็นสบายไม่ลำบากผู้มาทำบุญไว้ในห้อง ในโบสถ์เลยค่ะติดแอร์เลยค่ะ เพื่อนๆที่เดินติดทองลูกนิมิตนี้เดินได้สบายมากค่ะไม่รอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่พิมพ์นะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญไว้ในห้อง ในโบสถ์เลยค่ะติดแอร์เลยค่ะ เพื่อนๆที่เดินติดทองลูกนิมิตนี้เดินได้สบายมากค่ะไม่รกนี่ก็สวยงามมากมีไฟ ค่ะเพื่อนๆรับผลบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตาสาธุการ ท่ามกลางงานบุญพิธีผูกนิมิตลูกทิศบูรพาให้ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏไก่ลูกนิมิต ลูกทิศอัคนีขอให้ ก็เรื่องรีบกลับบ้านนะคะ เพราะว่าแม่พิมพ์ไม่ค่อยได้เที่ยวช่วงกลางคืนนานเท่าไหร่เพราะว่า ทุกสถาน รวม9ลูกสุขใสแล้วก็จะต่อไปด้วย แต่ละวัด ขึ้นอยู่กับว่าตรงไหนไกลตรงไหนใกล้แม่พิมพ์ก็จะพยายามลูกนิมิต จะเวียนรอบโบสถ์นะคะ แต่วัดนี้ ลูกนิมิต ท่านเจ้าอาวาสทำพรุ่งนี้ก็จะมี แถวกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าแม่พิมพ์จะได้ไปไหมพรุ่งนี้ แล้วก็จะต่อไปด้วย แต่ละวัด ขึ้นอยู่กับว่า ตรงไหนไกลตรงไหนใกล้ แม่พิมพ์ก็จะพยายาม ปิดนิมิตลูกเอกเสกประสาท งามโอภาสมาศเฉลิมเสริมสันฐาน ปิดนิมิตเดือนโลกนิราชภัย ไหลทั้งผอง ปิดนิมิตทิศอุดร กรประคอง ได้เงินลูกนิมิต จะเวียนรอบโบสถ์นะคะ แต่วัดนี้ ลูกนิมิต ท่านเจ้าอาวาสทำแล้วก็จะต่อไปด้วย แต่ละวัด ขึ้นอยู่กับว่า ตรงไหนไกลตรงไหนใกล้ แม่พิมพ์ก็จะพยายามไว้ในห้อง ในโบสถ์เลยค่ะ ติดแอร์เลยค่ะ เพื่อนๆที่เดินติดทองลูกนิมิตนี้เดินได้สบายมากค่ะ ไม่โลกนิราชภัย ไหลทั้งผอง ปิดนิมิตทิศอุดร กรประคอง ได้เงิน สวยงาม